โคตรคุ้มคริสเตียน มอสเกร่า ดาวดวงใหม่ นักเตะอาร์เซนอล สวัสดีครับผม บี เอ็ม เป็นนักวิเคราะห์ที่ชอบฟุตบอล นี่คือช่อง awaygoal ช่องที่คนบ้าฟุตบอลต้องดู สำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ครับที่เราจะมาพูดคุยกันเป็นการพูดถึงคริสเตียน มอสเกร่าครับกองหลังดาวรุ่งชาติสเปน แต่ก่อนที่จะไปรับฟังกันครับ อยากจะรบกวนพี่ๆแฟนบอลทุกท่านครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง awaygoal ด้วย และที่สำคัญครับ อยากจะสนับสนุนช่องนะครับ ที่ช่องเนี่ยมีปุ่ม Super Thanks แล้วสามารถ donate ให้กันมาได้จริงคอนเทนต์นี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ว่าอยากมาพูดคุยในตัวของคริสเตียน มอสเกร่าครับ หลังจากเพิ่งจบแมตช์ในเกมที่อาร์เซนอลชนะฟอเรสต์ไปนะครับ สามประตูต่อศูนย์ ต้องยอมรับครับว่าใน เคสของมอสเกร่าณตอนนี้นะ ในมุมมองของ ผมเนี่ย ผมมองว่าเป็นนักเตะที่โหคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับอาร์เซนอล คืออาร์เซนอลเนี่ยซื้อมอสเกร่ามาจากบาเลนเซียนะครับ แค่ใช้คำนี้ได้เลยนะ แค่ สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งตีเป็นเงินปอนด์เนี่ยมันจะตกอยู่ราวๆประมาณ สิบ ถึงเนี่ยแหละประมาณถึง สิบถึงสิบสาม ล้านปอนด์ ซึ่งถูกมากนะครับสำหรับนักเตะในเกรดมอสเกร่า ถามว่ามอสเกร่าเก่งแค่ไหน ผมเคยทำคลิปวิเคราะห์ของมอสเกร่าไว้แล้วนะครับ ตอนก่อนเปิดฤดูกาลถ้าพี่ๆท่านไหนนะครับ อยากจะรับชมก็คลิกในปุ่มตัว ไอ ด้านขวามือได้เลยนะครับ เรื่องวันนี้ที่อยากคุยก็เป็นเรื่องของผลงานนะครับ โดยรวมของมอสเกร่าที่เพิ่งเล่นไปแบบจริงๆจังๆเนี่ย ก็คือที่ที่ผลงานเด่นๆนะครับ ก็คือสองนัดกับทีม Forest แล้วก็ Liverpool นะครับ โดยนัดที่ดูแล้วจะโอเค ได้ในเรื่องของโชว์ผลงานก็คือเป็นนัดกับ Liverpool แล้วก็มานัดเนี่ยการลงแทนซาลิบาเนี่ยต้องยอมรับว่ามอสเกร่าทำหน้าที่ได้ดีมากๆ สิ่งหนึ่งที่ผมว่ามอสเกร่าทำได้ดีจริงๆเนี่ยหนึ่งเลยน่าจะเป็นในเรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับ position ดีมาก การสกัดบอล แล้วก็ในเรื่องของการพาบอล การจ่ายบอลขึ้นหน้า ตรงเนี้ยเด่นมากๆนะครับ แล้วก็จุดเด่นตรงเนี้ยมอสเกร่าเก่งอยู่แล้ว แล้วก็ในเรื่องของการดวลหนึ่งต่อหนึ่ง การดวลภาคพื้นดินน่ะ นี่คือจุดแข็งของมอสเกร่าอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นผมเลยรู้สึกว่าตรงเนี้ยเราไม่ต้อง detail นะครับ ไปฟังที่คลิปที่ผมได้วิเคราะห์อันนั้นอ่ะไปฟังได้เลย แต่เนี้ยสิ่งที่อยากจะพูดคือต้องไม่ลืมนะครับว่ามอสเกร่าอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ปี อายุน้อยมากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมต้องยอมรับเลยว่าต้องชมทางด้านของอังเดแบต้านะครับ หานักเตะได้เก่งมากครับ เก่งจริงๆ ถามว่าโอเค มอสเกร่ามีดีกรีไหม มีดีกรีนะครับ เป็นนักเตะใน เยาวชนของสเปนที่เป็นตัวหลักอยู่แล้ว แต่ว่ายังขึ้นชุดใหญ่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าผลงานมาทรงอย่างเงี้ยผมว่ามอสเกร่าพร้อมที่จะขึ้นไปติดทีมชาติชุดใหญ่แน่นอนนะครับ จะช้าหรือเร็ว และอย่างที่บอกคือมอสเกร่าอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สัญญาที่อาร์เซนอลเซ็นเนี่ยอยู่ที่เซ็นไว้ห้า ห้าปีนะครับ แล้วก็ค่าเหนื่อยเนี่ยมอสเกร่าจะได้ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ แต่ว่าจะมีโบนัสอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ปอนด์ บวกลบเนี่ยก็อยู่ประมาณ หกหมื่นแปดพัน นะครับ ถือ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่โอเคมากๆนะครับ และอย่างที่บอกคือเฮ้ยมันมันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์นะครับสำหรับมอสเกร่าที่ทำผลงานได้ดีมากๆ อย่างที่ผมบอกครับคือ สอง นัดลิเวอร์พูลกับทางด้านฟอเรสต์เนี่ยมันเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยณตอนนี้อาร์เซนอลไม่ต้องกังวลในเรื่องของเซนเตอร์แล้ว เพราะผมมองว่าการมีมอสเกร่าเป็นตัว backup เป็นตัว support เนี่ยมันค่อนข้างอุ่นใจมากกว่า คิวีออนะครับ สิ่งที่สิ่งที่ผมมองว่าทีมงานอาร์เซนอลนะครับฉลาดมากๆในในการดีลตรงเนี้ยคือผมเชื่อว่าเขามั่นใจว่ามอสเกร่าเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลักอนาคตได้เลย เพราะว่าถ้าการมาของมอสเกร่าเนี่ยมันจะไม่ไม่แปลกอะไรถ้าคิวีออไม่อยากย้ายนึกออกไม่ได้ย้ายออกไปไม่ได้แบบเออเกิดลูกอาการแบบอ่าน้อยใจนู่นนั่นนี่ในเรื่องของตำแหน่งอ่ะนั่นหมายความว่าตรงเนี้ยตัวทีมสตาฟนะครับหรือบอร์ดบริหารอังเดแบต้าเอยหรือแม้กระทั่งนักเตะต้องรู้ครับว่าการมาของมอสเกล่าเขาคือตัวที่จะสอดขึ้นไปและไม่ใช่คิวีออที่เอ้ยเป็นตัว backup ปกติละเพราะเอาจริงคือคิวีออการอยู่ของเขาอ่ะคือเห็นได้ชัดว่าถ้ากองหลังอาร์เซนอลคนใดคนหนึ่งเจ็บคิวีออพร้อมสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยแต่นักเตะที่นึกออกไหมครับเป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับถ้าตัวหลักเจ็บย้ายออกไปนั่นหมายความว่าตัวที่เข้ามาทดแทนเนี่ยมันบอกได้ชัดเลยมันต้องดีกว่านะครับและมันต้องคือมันต้องถูกวางว่าอนาคตเนี่ยต้องต้องเป็นตัวหลักแน่นอนซึ่งพอมาตรงเนี้ยอย่างที่บอกคือสำหรับแฟนอาร์เซนอลนะครับคุณอุ่นใจได้เลยไม่ว่าจะซาลิบาจะเจ็บกาเบรียลจะเจ็บคนใดคนหนึ่งจะย้ายออกไปใช้คำนี้นะผมว่ามอสเกล่าทดแทนได้แน่นอนแน่นอนครับอายุยังน้อยจริงแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าทีมงานแล้วก็เขาเรียกว่าตัวมอสเกล่าเองมอสเกล่าไม่ใช่นักเตะที่เพิ่งขึ้นมานะครับแต่ตลอดที่เขาเล่นกับบาเลนเซียเนี่ยมอสเกล่าเล่นมาแล้วจริงๆแบบจังๆเนี่ยสองฤดูกาลเต็มนะแล้วก็เป็นสองฤดูกาลเต็มที่แบบต้องใช้คำว่าตัวหลักเลยอะทั้งสโมสรแล้วก็ในนามทีมชาติชุดเล็กดังนั้นเนี่ยผมว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันเป็นแกนหลักได้ประมาณนึงนะครับว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วแหละที่มอสเกล่าจะเติบโตแต่ต้องยอมรับว่าเล่นดีจริงๆคืออย่าเรียกว่าประคองเลยคือสามารถแบ่งเบาภาระ รุ่นพี่ได้ ในทางกลับกันรุ่นพี่ก็แบกได้นะครับ มาการเยสเงี้ยแบกได้สบายนะครับ ในทางกลับกันซาลิซาลิบาเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ มากันเยส ยี่สิบเจ็ด ยาของ ทั้งคู่นะครับ ทั้งกาเบรียลมากันเยส แล้วก็วิลเลียมซาลิบาเนี่ยโหยังยังมีเยอะมากนะครับ ซาลิบาเนี่ยหมดในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อ่ะอีก สอง ปี แต่เชื่อว่าระดับนี้ยังไงก็น่าจะต่อนะครับ นอกจากจะโหจะได้ราคาดีจัดๆ หรือมีการดีลไปแล้วว่าจะไปทีมที่ใหญ่กว่านี้อ่ะอันเนี้ยก็โอเคไม่เป็นไร ส่วนมากันเยสเนี่ยก็เซ็นไว้แล้วนะครับถึงณตอนนี้ถึงปี สองพันยี่สิบเก้า นะครับเพราะเพิ่งเซ็นไป แล้วก็ผมเหมือนที่ผมบอกคือณตอนนี้อาร์เซนอลไม่ต้องกังวลและเรื่องเซนเตอร์ เพราะว่าโอ้โหดูจากผลงานมอสเกล่าทำได้ดีมากๆนะครับกับมูลค่าที่ซื้อมา สิบห้า ล้านยูโร คือมันมันถูกจนผมเคยไปเห็นข่าวนะ ว่าไม่แน่ใจว่าใครพูดนะครับ เป็นนักฟุตบอลหรือโค้ชเนี่ยแหละ พูดไว้ชัดเจนว่าในดีลของมอสเกล่าเนี่ยนะ บาเลนเซียขายถูกเกินจนจนน่าใจหาย เพราะตัวเลขจริงๆอ่ะผมมองว่าระดับประมาณมอสเกล่าเนี่ยควรจะอยู่ในคลาสประมาณสักถ้าตีเป็นปอนด์นะ ผมว่าต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านปอนด์หรือ ยี่สิบห้า เต็มที่นะ ต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า แต่นี่คุณมาได้ในราคาแบบไม่ถึง สิบห้า ล้านปอนด์อ่ะเฮ้ยมันมันถูกเกินไปหรือเปล่ากับนักเตะระดับนี้คลาสระดับนี้นึกออกไหมครับ ก็ต้องก็ต้องชมจริงๆว่าเฮ้ยดีลเนี้ยผมชมนะเลยนะ ทีมงานอาร์เซนอลนะครับอังเดเบต้า sport director ของอาร์เซนอลเก่งมากๆนะครับสำหรับดีลนี้แฟนๆของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลคิดเห็นกันอย่างไรกับนักเตะดาวรุ่งคนนี้นะครับก็สามารถลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ในมุมมองผมผมพูดได้เลยว่านี่คือน่าจะเป็นดีลที่ดีที่สุดนะครับดีลหนึ่งของพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้นะครับสำหรับวันนี้ทางด้านของผม บี เอ็ม แล้วก็ awaygoal ต้องขอตัวลาไปก่อนดูฟุตบอลให้สนุกแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ